คลิปนี้มาเที่ยวงานวัดสีสุกนะครับ อยู่พระราม2ซอย28นะครับ
เอาไว้ก็ไปเลยให้พ่อมาผมทั้งหมดกัน
ถ้าใครจะไถโคกระบือก็มาตรงนี้นะครับ
ครับจะมีโอกาสกันแล้วก็ขอเชิญครับคุณพี่ผู้ชายคุณใดผู้หญิงครับเรามีโอกาสมาร่วมอนุโมทนาบุญใหญ่กัน
งานก็มีหลายวันเลย
โคกระบือ
ตั้งแต่วันที่2กุมภานะครับ ถึงวันที่
จะดังคุณจะไปก่อนนะพี่น้องนะ
11 กุมภา2567นะครับ
แต่เดี๋ยววันงานสุดท้ายนะ
ด้านในมี
หลวงพ่อจะทำพิธีทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุท่านก็จะเสริมดวงเสริมบารมีเสริมราศีให้กับเรา
ดนตรีด้วยนะครับ
นั่งที่เสือเลย แล้วเราก็ผูกข้อต่อแขนได้สายมงคลชัยอ่ะ ครับจะมีโอกาสกันนะก็ขอเชิญ เราไปสร้างบุญสร้างกุศลมาทำบุญถ่ายชีวิตโคกระบือกันด้านนี้
ให้ดูตรงนี้นะครับ มีรถบัมป์ด้วยนะครับ รอบละ50บาทนะครับ15นาทีนะครับ1รอบ50บาทนะครับ
เอาไว้ก็ไปเลย
ใครสนใจก็มาได้เลยนะครับงานมีหลายวันนะครับ
ให้พวกมาผมทั้งหมดกัน ครับเรามีโอกาสกันแล้วก็ขอเชิญครับคุณพี่ผู้ชายคุณใดผู้หญิงครับเรามีโอกาสมาร่วมอนุโมทนาบุญใหญ่กันบุญถ่ายชีวิตโคกระบือ
จนไปถึงวันตรุษจีนเลยงาน
นะที่ทำการเราไปนั่งเขียนชื่อเขียนนามสกุลกันไว้ก่อนนะพี่น้องนะเขียนชื่อเขียนนามสกุลไว้แต่เดี๋ยววันงานสุดท้ายนะ หลวงพ่อจะทำพิธีทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุท่านก็จะเสริมดวงเสริมบารมีเสริมราศีให้กับเราปีใหม่นะครับพี่น้องนะ ถือว่าเป็นปีใหม่ของปีใหม่นะครับพี่น้องครับผมก็เป็นสงกรานต์เลยพี่น้อง เอาไว้ที่แถวที่สาวทั้งสองเป็นสงกรานต์เลยพี่น้อง เอาไว้ที่แถวที่สาวทั้งสองไว้ ที่ใจของเราใจของเราแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญใจครับเป็นไปได้ เรามีโอกาสเราก็ขอเชิญชวนคุณโลกาของท่านน้อยท่านเรา เดี๋ยวหน้าไปท่านจะโต
เดี๋ยวโต๊ะมันเต็ม
ตรงนี้เขาเล่นหมากรุกนะครับ
จับจกให้ต่อครับเป็นหมายเลข2หลักมี2 นำหน้า
ท้าดวลกันได้เลย
เป็นหมายเลข19 1 กับ9
ข้างในเป็นเวทีคอนเสิร์ตนะครับ เขาบอกว่าฟรีนะครับ ตั๊กแตนชลดานะครับ มาวันที่4นะครับ บัวผันมาวันที่6แล้วก็เนสกาแฟมาวันที่8พงศิษฐ์คัมภีร์นะครับ มาวันที่11นะครับ
นะครับแล้วก็ระลึกคิดถึงวันที่เราเกิดวันที่แม่เจ็บป่วยนะครับเราจะรู้ว่า ไม่รู้ว่าจะทำไปทำถูกหรือเปล่า
ได้กินทุเรียนมาแต่ไกลเลยนะครับ ก็เลยมาดูนะครับ ตรงนี้ทุเรียนมาจากป่าละอูนะครับ โลละ89 บาท ตรงนี้ก็ข้าวหลามนะครับ ตรงนี้ก็น่าทานมากเลย มาแรงทอดนะครับ อันนี้เด็ดเลย เดี๋ยวผมจะไปไหว้พระนะครับ แล้วก็
ระหว่าง
ปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ
ทำมานี่แหละครับเราก็มาร่วมบุญได้กันครับ นะกรุงเทพครับขอความกรุณาเจ้าของรถครับขยับรถให้นิดนึงครับ รถเข้าออกไม่ รถเข้าไปเลย รถเข้าไปเลย แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับคนเรานี่ก็จะมีความสุขก็ ต้องขึ้นอยู่กับความพร้อมนะครับความพร้อมของ คนเรานะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเป็นชายครับก็มีพ่อบ้านมีแม่บ้านมีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมืองนี่แหละคือความสุขที่แท้จริงของมนุษย์เรา เดี๋ยวก็ สลับสับเปลี่ยนครับ จำคู่ไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวหลวงพี่ครับหลวงพี่ท่านก็จะ มา
ขอเจริญสุขสายทานศรัทธาญาติโยม ชาววันนี้ช่วงนี้ก็เป็นเวลา 18 นาฬิกา18 นาฬิกาแล้วสายทานศรัทธาหลั่งไหลกันเข้ามายังวัดสีสุก ก็ ยังไม่
เดี๋ยวเข้าไปไหว้สักการะหลวงพ่อสีสุกก่อนนะครับ จากนั้นก็จะปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ รอบพระอุโบสถนะครับ
ร่มเย็นเป็นสุขครับใครยังไม่ได้เขียนชื่อนามสกุลนะครับมาปากกาได้ ครับ ไปทำบุญให้กับตัวเราเองครับ คือ ทำบุญ วันเกิด ปีเกิดและไปทำบุญซื้อที่ดิน ถวาย มาบวชหน้าครูนะครับครูโบสถ์เลย
คนมาทำบุญกันเยอะนะครับ วันนี้นะครับ ใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมมานะครับ งานมีหลายวันเลย เริ่มตั้งแต่วันที่2นะครับ ถึงวันที่11กุมภาพันธ์นะครับ2567นะครับ
จุดธูปจุดเทียนไหว้พระก่อนโยมนะดอกไม้วาง
บูชาที่ดินบูชา
ประธานสายนะโยมนะ ประธานสายนี่ก็ต้องเป็นแบงค์สีน้ำตาลโยม ประธานสายตอนนี้ได้สองสายเลยโยมพระพุทธได้แล้วพระธรรมได้แล้วขาดพระสงฆ์โยมประธานสายในตอนนี้ ได้แต่กรรมการโยมกรรมการที่เยอะเลยแล้วก็บริวารยังขาดประธานสาย เชิญจ้ะเชิญแม่แล้วแต่แม่
นี่ครับให้ดูบรรยากาศนะครับ งานใหญ่มากเลย
นะ
ฝั่งนู้นจะเป็นถนนพระราม 2 นะครับ
ตามกำลังศรัทธานี่แหละโยม
อยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ
เนี่ยปัจจัยหย่อนใส่ตู้5 บาท 10บาทน้ำมันขึ้นมาสักขวดนึง
ตอนนี้ผมเดินมาด้านล่างนะครับฝั่งนี้ก็จะมี
ไปอธิษฐานก่อนจะเทลง
ทำบุญแล้วก็ทำทานด้วยนะครับ
แสงเกิดมั่งเกิดมีเนี่ยพบแสงสว่าง
คนมาเยอะมากเลยครับตรงนี้
สิ่งไหนที่ไม่ดีปิดทองท่านด้วยนะปิดทองท่านองค์ละแผ่นละแผ่นนะในแผ่นทองที่ท่านแลกแบงค์ร้อยมาทำบุญผ้าป่า ผ้าป่าสร้างโบสถ์ผ้าป่าแล้วด้านบนก็มีกองบุญกองกุศลนะโยมนะ มีถวายสังฆทาน เครื่องมุงเครื่องบังแล้วอยากจะสร้างบ้านสร้างเรือนนี่ก็บูชาโฉนดที่ดินซื้อที่ดินสุขนิยมเอ้ยกว่าจะสร้างเสร็จก็ใช้เวลาหลายปีงบประมาณในการก่อสร้างก็70 กว่าล้านโยม70 กว่าล้านกว่าจะถึงได้ฉลองวันนี้ก็ต้องอาศัยเวลานี้โยมพี่มาอะไรนะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยแบงค์แดงๆเมื่อกี้เนี่ย สาธุโขโมทนาบุญเนอสาธุโขโมทนาบุญกับคณะสายทานต่างๆนะโยมระวังด้วยนะจ๊ะ กระเป๋าสตางค์ หรือ อันนี้ไม่ได้บังคับนะโยมนะอาศัยเย้าแย่กันเล่นเผื่อญาติโยมจะมีศรัทธามีได้มีเข็มโยมไม่ต้องคลี่ออกนะโยมนะโยมไม่ต้องแกะออก เอากระดาษที่โยมเขียนชื่อเขียนนามสกุลวันเดือนปีเกิดห่อเลยโยม ห่อ ได้ห่อเข็มเอาไว้เลยนะโยมนะโยมไม่ต้องแกะออก